วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกาแฟ ของคาเฟ่อเมซอนนะครับเป็นกาแฟจากดอยอินทนนท์นะครับ อันนี้นะครับเป็นกาแฟดริปจากคาเฟ่อเมซอนซีเล็คชั่นนะครับกาแฟแท้คั่วบดระดับกลางถึงเข้มนะครับ ก็ อันนี้ก็ใน1กล่องนี้จะมีอยู่5ซองนะครับเป็นกาแฟดริปนะครับ เราจะมาลองดูกันนะครับ ข้างในกล่องนะครับก็จะมีอยู่5ซองนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นกาแฟดริปยี่ห้อคาเฟ่อเมซอนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นกาแฟจากดอยอินทนนท์นะครับ อันนี้นะครับก็จะมีบอกวิธีการชงกาแฟดริปนะครับว่า อันดับแรกนะครับก็คือต้องฉีกปากถุง กาแฟนะครับแล้วก็เปิดตามลูกศรนะครับตรงคำว่า Open นะครับ รูปที่2นะครับก็คือกางหูเกี่ยวออกและเกี่ยวกับถ้วยกาแฟไว้นะครับ3ใช้น้ำร้อนประมาณ150มิลลิลิตรนะครับ เทน้ำร้อนเล็กน้อยลงบนผลกาแฟให้ชุ่ม รอประมาณ20วินะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับขั้นตอนที่4ก็คือค่อยๆเทน้ำร้อนที่เหลือจนหมด และนำถุงกาแฟออกก่อนดื่มนะครับ ส่วนประกอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นกาแฟคั่วบด 100% นะครับ แล้วก็ใช้ก๊าซไนโตรเจนช่วยในการเก็บรักษานะครับ อันนี้ก็ วันหมดอายุ ก็1ปีนะครับผลิต7พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับก็จะหมด7พฤศจิกาปีนี้นะครับเรามาลองดู นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีรอย ให้ฉีกดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไง ข้างในนะครับก็จะเป็นซองกาแฟแบบนี้นะครับ มีหูสำหรับเกี่ยวถ้วยนะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับเห็นว่า Open นะครับก็คือฉีกตามรอยปุนี้ได้เลยนะครับ ตามขั้นตอนนะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็น ผงกาแฟคั่วบดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ทำตามขั้นตอนของ ที่เขาแนะนำเลยดีกว่านะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เทน้ำร้อนลงไปให้พอชุ่มก่อนนะครับ อันนี้ผม ไม่กล้า ที่จะเทลงไปนะครับเดี๋ยวมันจะหกนะครับแล้วก็ใช้วิธีค่อยๆตัก อันนี้น้ำร้อนนะครับที่เราเตรียมไว้ พอประมาณนะครับ รอ 20 วิครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ ครบ 20 วิแล้วนะครับ เราก็จะมาให้ดู สีของน้ำกาแฟนะครับ ตามวิธีการก็บอกว่า เราก็เทน้ำร้อนส่วนที่เหลือลงไปให้เต็มแก้วเลยนะครับตามปริมาณที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วเราจะยกถุงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะได้ความหอมของกาแฟแท้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นกาแฟคั่วบดระดับ กลางถึงเข้มนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับน่าชิมมาก เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับสีกาแฟที่ได้นะครับเข้มข้นมากนะครับ มีความหอมเดี๋ยวเราก็จะลองชิมกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้กาแฟ ที่หอมๆนะครับมาทานคู่กับ ขนมปังนะครับขนมปังในวันนี้นะครับเราได้เป็นขนมปังร้านอาม่านะครับ ซึ่ง เป็นร้านขนมปัง เบเกอรี่นะครับที่ขึ้นชื่อนะครับ เราจะมาลองให้ดูขนมปังอาม่าด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับไส้ก็จะมีความแบบ น่าทานมากนะครับซึ่งผมจะชอบทานขนมปัง ที่มีความหวานนะครับควบคู่ไปกับกาแฟที่มีรสชาติขมแบบ เข้มข้นขนาดนี้นะครับซึ่งก็น่าจะได้อรรถรสดีนะครับเรามาลองชิมกาแฟกันก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับ เพราะว่ามีความหอมเข้มข้นนะครับนี่เราก็ จะมาทานคู่กับตัวขนมปังนะครับ นี่ครับทานด้วยกันนะครับ สุดยอดมากครับ ได้อรรถรสมากครับ หวานตัดกับขมที่แบบ กาแฟแท้ของคาเฟ่อเมซอนนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า ขนมปังร้านอาม่าเนี่ยมีไส้ที่แบบ น่าทานมากนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพื่อความอร่อยอร่อย สุดยอดครับ นี่ดูความฉ่ำของตัว ขนมปังสังขยานะครับ มื้อเช้าเช้าอย่างเงี้ยครับ แค่ได้กาแฟ1แก้ว กับขนมปัง1ชิ้น ก็พร้อมที่จะเริ่มวันใหม่ได้แล้วนะครับ จริงๆท่านผู้ชมอาจจะแบบทานกาแฟเปล่าๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามีความเข้มข้นมาก แต่สำหรับผมนะครับก็ทานได้ แต่บังเอิญว่าพอดีที่บ้านก็จะมีขนมปัง ของหวานติดอยู่นะครับ ก็นำมาทานคู่กันก็ยิ่งเสริมความอร่อยนะครับ ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ ไส้นี้เยิ้มเลยนะครับ หอมหวานนะครับ ไม่ใช่ ขนมหอมหวานแต่กาแฟนะครับ เข้มข้นถึงใจนะครับ มีรสชาติที่แบบ ตาตึงมากนะครับ ของเขาดีจริงนะครับ ของกาแฟอเมซอนนะครับ อันนี้เป็นของดอยอินทนนท์นะครับ เชียงใหม่ กาแฟคั่วบดระดับกลางถึงเข้มนะครับ กาแฟดริปคาเฟ่อเมซอน Selection นะครับ ชิ้นสุดท้ายกับ กาแฟ ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองนะครับ เรียบร้อย พร้อมกับขนมปังที่เกลี้ยงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ในวันนี้เราก็ แฮปปี้มากนะครับ กับ กาแฟและขนมปังสำหรับเช้าในวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ บ๊ายบาย